มาครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ผู้ที่ใช้รถคันนี้จริงๆเล่าประสบการณ์การใช้รถคันนี้ให้ฟังว่านอกจากแต่งรถสวยแล้วบรรทุกหนักอย่างนี้แล้วเวลาขับหลายๆคนสงสัยว่าล้อที่บรรทุกนะครับมันสามารถบรรทุกหนักได้จริงไหมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีคนมาการันตียืนยันว่ามันสามารถบรรทุกได้จริงและมันขับดีด้วย
ครับผม
โอเคพี่ชื่ออะไรครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวิทย์ครับ
พี่วิทย์
ครับผม
อ้าวพี่วิทย์ปกติพี่วิทย์ก็จะประจำอยู่ที่นี่เลย
ครับขับรถประจำเลยคันนี้
ร้านเอฟหลิว ขับรถประจำคันนี้ด้วย
ครับผม
แล้วได้ข่าวว่าคันนี้เป็นคนเลือกแต่งเองเลือกใช้ล้อเองด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับพี่ทำไมถึงเลือกล้อสีนี้ใช้รถสีนี้
สวยทนทานแข็งแรงครับ
แข็งแรงด้วยสวยด้วยเข้ากับรถด้วย
ครับผมครับ ครับผม
อ้าวพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเวลาขับตอนขับเนี่ย พี่ไปตกหลุมหรือว่าเวลามีอาการอย่างเงี้ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับอาการมันเป็นยังไงหรือมันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็นิ่งปกติครับไม่มีอาการอะไรเลยครับ
ตกหลุมกระแทกสะพาน
ครับผม
ทุกวันไหม
ทุกวันเลยครับ
แต่เราไม่เป็นไรเลย
กระแทก ไม่ได้ว่าขับเป็นร้อยร้อยกว่า104 105กระแทกไปหมดเลยครับ
อันนี้คือเราไม่ได้หลบหลุมเลย
ไม่หลบลูดไปเลยครับ
เพราะอะไรถึงลูดหลุมหลบไม่ทัน
ครับผมมาไวเบรกไม่ทันครับ
ไม่ทัน
ครับผมเราไว้ใจด้วยครับ
อ๋อไว้ใจล้ออ๋อโอเคนี่อันนี้ใช้มานานยังครับพี่
ครับผม ก็ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าๆแล้ว
ครับผม
ก็ยังไม่มีปัญหาเลยยังใช้งานลุยทุกวันแล้วก็เลือกล้อใส่เองเลยสีนี้ไทเทเลยไม่มีใครเหมือนในตลาดนี้เลย
ครับตั้งแต่ออกรถมาใหม่เลยครับ ครับผม ไม่มีครับ
มีคันนี้คันเดียวเท่ที่สุดในตลาดนี้แล้ว
ครับผม ไปไหนก็มีแต่คนมองครับ
แล้วมีคนถามหาเยอะไหมมีคนถามเยอะไหมพี่
ก็มีคนถามอยู่ครับ
เขาถามยังไงบ้างพี่
ถามว่าใช้ดีไหมราคาเท่าไหร่แพงไหม
เขาชอบว่ามันสวย
ใช้แบบทนไหม
แล้วเราบอกเขายังไงพี่
ผมก็ บอกว่า ก็ตามที่ step เมื่อกี้เลยครับ
มันสวยด้วยมันทนด้วย
แข็งแรงครับแข็งแรงทนทานครับการันตีนะครับผม
แจ๋วเลย การันตีเลย
100%ครับ
<laughs> โอเคยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับร้านเอฟหลิวนะครับใครสนใจส้มเขียวหวาน
ครับผม ครับสั่งได้ครับ
สั่งได้เลยพี่ฝากหน่อยฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ร้านเอฟหลิวครับผมส้มเขียวหวานสุโขทัยส่งฟรีครับถึงที่ครับผม
ส่งฟรีด้วย มีทั้งขายปลีกทั้งขายส่งเลย
ครับผม
โอ้โหส่งฟรีถึงที่ด้วยนี่ผมก็เพิ่งรู้ที่แรกนะ
ครับ
<laughs> แล้วพี่มี Facebook อะไรให้ติดตามไหม
ก็มีอยู่ครับ
Facebook พี่ชื่ออะไร
สุรวิทย์มหากุศลครับภาษาไทยครับ
สุรวิทย์มหากุศลแน่มีไลฟ์สดมีอะไรไหม
ไม่มีครับแต่ก็จะมีถ่ายรูปลงอยู่ประจำครับ
ถ้าใครอยากเห็นผลงานของนี้ก็มาดูที่เพจของพี่เขาได้นะใน Facebook พี่เขาได้โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังโอเคยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถบรรทุกอยู่หรือว่าบรรทุกหนักนะครับนี่ครับพี่การันตีแล้วว่าใช้ได้ดีจริง
ครับผม
ใช้มาปีกว่าไม่มีปัญหาก็ฝากเอาไว้
รถหนัก 4-5 ตันก็เหยียบเป็นร้อยก็ลูดไปไม่มีปัญหาครับ
อันนี้หนัก 4-5 ตันนี้เหยียบเร็วสุดเท่าไหร่พี่
ผมก็ไปร้อยร้อย120 103ครับ
120 103โอเคนี่ครับคนใช้จริงมั่นใจขนาดนี้ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะครับก็ฝากเข้าไปดูแล้วกันไปเลือกลายไปเลือกสีให้เหมาะกับรถของท่านแล้วกันนะครับก็การันตีบรรทุกหนักจริงครับฝากไว้ด้วยติดตามนะครับในเพจ PP Super Wheel หรือว่า Cosmis Wheel นะครับอยากได้ล้อลายสวยๆเท่ๆไม่ซ้ำใครก็ต้อง Cosmis เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมร้านเอฟหลิวครับตลาดไทยครับส้มเขียวหวานสุโขทัยครับวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปพบกับรถรุ่นไหนใส่ล้ออะไรอีกไปติดตามกันครับ